Stop นะคะก็อัปเดตหุ้นตัวนี้และหุ้นตัวอื่นและมุมมองของตลาดหุ้นในรอบนี้กันต่อ รวมไปถึงมุมมองที่อาจจะต้องตามเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะคะจะมีเอฟเฟกต์กับตลาดด้วยไหมนะคะพูดคุยกันกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์ UOB นะคะคุณกิตพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ย่อแล้วสำหรับตลาดบ้านเรานะคะแต่ว่าการย่อก็คือไม่รู้ว่าย่อแล้วจะขึ้นต่อไหมหรือจะย่อแล้วเด้งขึ้นมาหลอกเราแล้วลงต่อดีนะคะคุณกิตพลมุมมองมองขึ้นหรือมองลงมากกว่ากันคะ
ครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ก็ดูก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่า ภาพต้องบอกว่าถ้ามองแล้วเนี่ย ถามว่าตลาดจะลงลึกมากๆแบบที่ลงไป 1,100 1,200 เลยได้ไหมคิดว่ายากมากนะครับ เหตุผลก็คือการใช้มาตรการการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยยังไงก็แล้วแต่สภาพคล่องตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้ตลาดเนี่ยลงได้ปรับได้แต่ให้ลึกมากๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าลักษณะแบบนี้เราจะต้องพยายามมองตลาดเป็นในความเป็นไปได้อยู่ทั้งสองอย่างนะครับ ความเป็นไปได้อย่างที่หนึ่งก็คือตลาดพักฐาน ความเป็นไปได้ที่สองก็คือตลาด ลงแล้ว ต้องบอกว่ายังไม่ได้จบกันยังมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรามองสองภาพนี้โดยตัด มุมมองที่มันอาจจะลงได้ลึกมากๆไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็แปลว่าถ้าลงไปแรงๆเนี่ยก็ต้องเป็นแต่ละครั้งก็ต้องเป็นจุดที่ไปประเมินว่ามีกลุ่มไหนตัวไหนที่มันใช่หรือมันเป็นจังหวะที่น่าจะเข้าลงทุนนะครับ ก็ถ้าเราประเมินเอาปัจจัยพื้นฐานไปจับนิดนึงเนี่ยกรอบที่ตลาดแกว่งตัวได้โดยที่ไม่ได้เสียภาพอะไรก็คือ15-17 เท่า PE นะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณ 1,260 ถึง 1,428 ก็แปลว่าไอ้วันนั้นที่เราไปกัน 1,450 เนี่ยมันก็เริ่มจะเกินราคาปัจจัยพื้นฐานไปสักนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้มีแรงเทคลงมา
ค่ะ
แต่ว่าลงมาเนี่ยจะให้ต่ำกว่า 1,300 ไปลึกๆ ก็จะยากครับ เพราะมันก็จะเป็นกรอบของ valuation ที่รองรับอยู่ที่ 15 เท่า forward PE นะครับ คืออาจจะต่ำ 1,300 สั้นๆเนี่ยเป็นไปได้ แต่ว่าให้ต่ำลึกๆไปเลยเนี่ยจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ครับ ก็แปลว่าถ้าลงมาในโซนแถว 1,300 ต้นๆเนี่ยจะเป็นจุดที่เราอยากจะลองในเรื่องของการตั้งรับแล้วซึ่งณวันนี้ต้องเรียนตามตรงเลยนะครับว่าไม่มั่นใจว่าจะลงไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า อาจจะลงไม่ถึงก็ได้ด้วยสภาพคล่องที่เฟดอัดมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าการพักฐานแบบออกข้างยังไงเป็นสิ่งที่เชื่อว่าน่าจะต้องเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่ามีกลุ่มไหนน่าสนใจ อันที่หนึ่งก็คือ ถ้ามองแล้วนะครับ ในภาพรวมก็คือใครที่หุ้นก็หุ้นในกลุ่มปลอดภัยกลุ่มมั่นคงเนี่ยยังไงก็จะไปได้ครับเพียงแต่วันนี้พอขึ้นแรงๆเนี่ยไอ้กลุ่มนี้มันเป็น defensive มักจะแป๊กนะครับหรือมักจะไม่ได้เป็นตัวที่เป็นพระเอกในการ lead แต่ว่าพวกนี้ครับทีเผลอเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหาจังหวะ ไปไม่ว่าจะเป็นพวกของทางด้าน หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าโดยเฉพาะถ้าเอาเน้นเป็นพวกพลังงานทดแทนนะครับเพราะว่าไอ้โรงไฟฟ้าใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยก็จะเริ่มแพงไปสักนิดนึงแล้วแล้วก็กำลังจะหมดไตรมาส 2ซึ่งเป็น high season ด้วยจากนี้ไปก็อาจจะดูแป๊กๆหรือว่าไม่ได้มีประเด็นใหญ่ๆที่จะเข้ามาช่วยสักเท่าไหร่นะครับในกลุ่มของ หุ้นที่มองครึ่งหลังครึ่งปีหลังดีนะครับหรือกำไรเติบโตขึ้นต่อเนื่องก็จะเป็นตัวทางด้าน นิคมอุตสาหกรรมนะครับวาอัพนะครับหรือว่าตัวทางด้าน East Water นะครับสื่อสารพวกนี้ Advanced Industry พวกนี้น่าสนใจซื้อได้นะครับหาจังหวะลงมาแล้วซื้อเนี่ยซื้อได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันในกลุ่มที่เราชอบว่าเอ้ยมันอาจจะใช้เวลาในจังหวะนี้ในการ sideway หรือปรับฐานแต่ว่าเป็นจังหวะในการซื้อก็คือตัวทางด้านหุ้นในกลุ่มอาหารนะครับอย่างเช่น CPF TU GFPT พวกนี้เนี่ยครึ่งปีหลังมีโอกาสจะดีกว่าครึ่งปีแรกครึ่งไตรมาส 2เนี่ยตลาดเองกังวลว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่จากราคาเนื้อสัตว์ในประเทศแต่จริงๆแล้วเราให้น้ำหนักว่ามีโอกาสที่จะดีกว่าที่ทุกคนคาดนะครับแล้วก็ด้วยความที่ปีนี้ CPF เองกำไรทำ new high นะครับขึ้นมาเยอะพอสมควรเนี่ยก็แปลว่าการตั้งหลักเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเราก็เชื่อว่าถ้าราคากำไรถ้ากำไรทำ new high เนี่ยไอ้ราคาซึ่งยังอยู่แถว30ในขณะที่ high เดิมอยู่สัก40 40ต้นๆเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปยืนเหนือกว่าตอนได้นะครับด้วยภาพของผลประกอบการปีนี้เพราะฉะนั้นก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่เรามองว่าค่อนข้างจะเด่นแล้วก็น่าสนใจนะครับ สำหรับหุ้นในกลุ่มเกษตรเนี่ยปีนี้ต้องถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆของเขานะครับเพราะว่ากลุ่มเกษตรเองเนี่ยถ้าไปดูกำไรของทุกกลุ่มมาแล้วตั้งแต่ต้นปีเนี่ยกำไรของภาพกำไรของหลายๆกลุ่มเลยยังเป็นขาลงอยู่เพียงแต่ลุ้นว่าจะผ่านขาลงเริ่มเข้าสู่ขาขึ้นอย่างพวกอสังหาจะเป็นภาพนั้นนะครับแต่ว่าในกลุ่มของเกษตรเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มที่กำไรทำเป็นประมาณการเป็นขาขึ้นแล้วก็เพิ่มมาตั้งแต่ต้นปีอย่างต่อเนื่องนะครับในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวโพดซึ่งเราก็คงไปตามเก็งกำไรอะไรกับเขาไม่ค่อยทันแล้วนะครับหรือว่าในกลุ่มพวกยางซึ่งก็ต้องบอกว่ายังมีโมเมนตัมในเชิงบวกอยู่นะครับจริงๆยางเป็นตัวที่ outperform ตลาดมากเลยนะครับในเกือบจะทุกตัวแล้วก็หลายตัวขึ้นมาหลายเท่าด้วยนะครับในกลุ่มถุงมือยางอย่างเช่น STA เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็เราบอกว่าปัจจุบันในโซนแถว 26-28 ก็เป็นกรอบในการเก็งกำไรที่ลุ้นนะครับว่าการทะลุผ่าน high แถวนี้ขึ้นไปทีก็จะเป็นการ complete ภาพ cup and handle ซึ่งน่าจะมีจังหวะของการ rally ดีๆเนี่ยไปที่ target แรก 33 แล้วก็ target ถัดไปเนี่ยน่าจะไปได้ถึงในโซนประมาณแถว30 กลางๆถึงใกล้ๆ 40 แต่ว่าตรงนี้ครับเราก็คิดว่ากรอบเวลาในการมีกำไรก็จะมีอยู่จนกระทั่งถึงก่อนหน้าที่ลูกจะเข้าจดทะเบียนนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือน 7 ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งครับซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าถ้าใครจะตามเข้ามาตรงนี้คือพื้นที่ของการเก็งกำไรแล้วนะแต่ว่าถ้าใครที่มีอยู่ในช่วงต้นไม้แล้วจะหลั่นไปต่อเนี่ยก็ยังมีจุดที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ขอ stop STA นิดนึงนะคะ
ครับ ก็สำหรับ STA นะครับเราคุยกันมาตั้งแต่ช่วงข้างล่างแล้วก็มองว่า 26 28 ก็เป็นจุดที่มีโอกาสจะโดนเทคแล้วก็วันก่อนนะครับอาทิตย์ที่แล้วอยู่ประมาณแถว 26 เราก็มองว่าน่าสนใจนะครับวันนี้กลับมา 28 แล้วก็มองว่าลักษณะแบบนี้ครับให้น้ำหนักในการเป็นการแกว่งเพื่อที่จะทะลุขึ้นไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าตรงนี้ถ้าไม่ใช่ทะลุกลับ 26 ลงไปไม่ได้เป็นจุดที่น่ากังวลนะครับก็มองว่าแถวนี้ถ้าผ่าน 28 บาท 28 บาท 50 ขึ้นไปนะครับก็เป้าหมายแรก 33 เป้าหมายถัดไปก็จะอยู่ในโซน 35 ถึง 40 ตรงนั้นพอใจตรงไหนก็เอาที่ตรงไหนครับไม่ต้อง
ค่ะ
มาถามกันแล้วนะครับ
ค่ะได้
ก็คิดว่าตรงนี้ครับก็จะเป็นเกมที่อยู่ที่ว่าจะไปจบแบบยังไงมากกว่านะครับ
ค่ะ
ก็นอกนั้นแล้วถ้าเป็นในกลุ่มที่เรา ตัวเล็กตัวหนึ่งที่เราก็น่าจะชอบว่าไตรมาส 2เนี่ยเอ้ยดูเอาไว้บ้างนะมันน่าจะเป็นกลุ่มที่ดีก็คือหุ้นในกลุ่มประกันภัยนะครับ ในกลุ่มที่เป็นประกันชีวิตต้องเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่เอานะครับเหตุผลก็คือประกันชีวิตเนี่ย สมัยก่อนเราชอบเพราะคิดว่าขายประกันครั้งหนึ่งเนี่ยรับรายได้รับไปบริษัทประกันเนี่ยรับรายได้ไปเป็น20ปีแต่จริงๆแล้วไอ้รับรายได้ไป 20-30 ปีเนี่ยเรารับเท่าเดิมทุกปีนะแต่คนนั้นเนี่ยเวลามันแก่มากขึ้นมีมาเคลมประกันมีเจ็บป่วยมีอะไรเนี่ยมันเป็นภาระของเรานะครับนั่นแปลว่าจริงๆแล้ว กลุ่มประกันชีวิตเนี่ยไอ้ผลตอบแทนที่ได้มันเริ่มไม่คุ้มความเสี่ยงในระยะยาวนะแต่ว่าประกันภัยดีครับเพราะว่าประกันภัยเนี่ยเบี้ยเป็นปีต่อปีเราซื้อประกันภัยปีนี้สมมุติว่า เราเขาคิดสมมุติว่าเราขับรถนะครับแล้วรถเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุชนเคลมเยอะปีหน้าเบี้ยประกันภัยก็ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาคิดเราต่ำไปปีหน้าเขา adjust เบี้ยได้ถึงแม้เราจะหนีไปเจ้าอื่นได้ก็ดีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีปอดมีอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย กลุ่มประกันภัยมันจะ adjust เบี้ยได้ดังนั้นมันจะไม่ค่อยเจอผลแบบประกันชีวิตที่เรียกว่าถูกล็อกยาวแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับแล้วบวกกับการที่ปีนี้มีขายประกันโควิดซึ่งไตรมาส 1รับรู้รายได้แค่เดือนเดียวนะครับไตรมาส 2รับรู้เต็มปีเลยการ turnaround ของผลประกอบการจากประกันที่มันขาดทุนในอดีตซึ่งวันนี้หมดไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของไตรมาส 1เขาโดนตั้งสำรองไปเรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายของพวกกองทุนอสังหากองทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่ง ตั้งค่าใช้จ่ายไปเป็นการสำรองราคาขาดทุนเพราะตอนนั้นราคาหุ้นลงเยอะนะแต่ว่าพอสภาวิชาชีพบอกว่าไม่ต้องตั้งเป็นตราสารทุนนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ว่ามันจะกลับมาอีท่าไหนนะครับจะมีการบวกกลับมาในกำไรไตรมาส 2เลยไหมหรือจะไปแก้งบย้อนหลังไตรมาส 1แต่โดยรวมมันจะทำให้กำไรครึ่งปีแรกเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็พอออกมาเนี่ยมันอาจจะเห็นการจ่ายปันผลระหว่างกาลด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็บนราคาของไทยรับประกันภัยต่อที่54ตังค์น่าสนใจครับบน
ค่ะตัวไหนคะ
book value ที่82ตังค์ราคาตัวนี้ก็แถวprice to book แค่ประมาณสัก 0.64 0.65 เท่านั้นเองครับ
ค่ะตัวย่อคือตัวอะไรนะคะ
THRE ครับไทยรับประกันภัยต่อครับ
THRE โอเคนะคะทีนี้กลับมาที่ตัว TU นิดนึงนะคะคือ pattern มันลงมาหลายวันพอสมควรแล้วตอนนี้เหมือนมันแกว่งออกด้านข้าง
ครับ
มันเป็นจุดซื้อที่ดีไหมคะหรือว่ามันยังมีความเสี่ยงที่อาจจะทำ new low
ครับก็ตรงนี้ทรงก็เป็นทรงที่ทรงดูทรงแบบเรียกว่าถูกกดลงมาเรื่อยนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ย indicator หลายๆตัวมันเริ่มที่จะต้องบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นปลายๆของการลงแล้วนะครับถ้าผมมองก็คือเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับทีนี้ถามว่าถ้ามองแล้วเนี่ยต้องถ้ามันจะเป็นภาพของการเกิด divergence แบบนั้นหรือว่าเป็นปลายของการลงแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับก็คืออย่างน้อยสุดเนี่ยมันไม่ควรจะลงลึกไปจากแถวๆนี้แล้วนะครับก็แปลว่า วันก่อนที่ลงไปแถวประมาณสักโซน12บาทเนี่ยนะครับ ถ้าจะมองเผื่อหรือเผื่อขับให้หน่อยนึงเนี่ยอาจจะให้ได้ถึงประมาณสักโซนที่ 11.7 ก็คือใช้ 11.7 เป็นจุดคัดครับถ้าต่ำกว่าตรงนั้นก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่ต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นการช่วง consolidate ช่วงปลายแล้วครับแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ที่จะเป็นจังหวะของการที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวนะครับก็เขาโดนไปหลายเรื่องใน2ปีมานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆเดี๋ยวก็เจอปิดโรงงานจากเรื่องโควิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ข้อหามยามร้ายจริงๆนะครับก็ต้องไปปิดโรงงานล้างสวดมนต์นิดนึงเนี่ยแต่ว่าก็มองว่าจุดตรงนี้ครับเป็นจุดที่น่าจะใกล้หรือเป็นจุดที่ consolidate ในช่วงปลายของขาลงแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณคุณกิตพลมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์ UOB นะคะก็ฝากทิ้งท้ายกันเอาไว้สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะปิดท้ายนะขอกันคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามบ่าย2โมงอย่าลืมเด็ดขาดนะคะมาเจอกันค่ะ Mindset ที่เหมาะสมกับการลงทุนจิตวิทยาการลงทุนที่ Face รู้ทันหุ้นหรือ BizConnect นะคะและที่สำคัญค่ะใครที่ยังไม่ได้จองศาสตร์แห่งการลงทุนหุ้นทองหลักสูตรที่จะทำให้ท่านมีกำไรทั้งหุ้นและทองภายใต้ The Six Stages of Business Cycle เรียนในช่วงวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงถามหมวยได้ทาง LINE @MrMarket สแกน QR Code เลยนะคะถัดไปอีก1วันเรียนติดกันคือหลักสูตรรวมศาสตร์นะคะสำหรับคนมีประสบการณ์แล้วเท่านั้นใครไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องมาเรียนหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับการที่จะเรียนนะคะทั้งพื้นฐานและเทคนิคโดยเป็นวิชาที่สอนแบบ how to สูตรในการมองหุ้นนะคะสอนว่าเอาอะไรมาใช้กับอะไรเป็นเงื่อนไขในการเลือกสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้คือสำหรับคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นค่ะสอบถามทาง LINE @MrMarket นะคะขอบพระคุณทุกการติดตามบ่าย 2 โมงเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ